เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะแต่ก็หายากณปัจจุบันนะคะ น่าสะสมมากๆ ตอนนี้ก็มีการซื้อขายกันแล้วนะคะ เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสมชนิดราคา ห้า บาท ที่มีหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญนิกเกิลพุทธศักราช พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วัดเบญจมบพิตรดุสิวรารามนั่นเองนะคะ เหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะคะ ก็จะเป็นทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ เคลือบไส้ทองแดงนะคะ ก็จะเป็นราคา ห้า บาท ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ ด้านหลังก็คือ วัดเบญจมบพิตรปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนี้ผลิตออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า แต่ว่าก็หายากนะคะ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่ที่เจ็ด สิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เจ็ดสิบหกล้านเหรียญนะคะ ณ ปัจจุบันก็ยังพอหาได้อยู่นะคะ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แต่ก็หายากค่ะ เพื่อนๆชอบสะสม พี่จอยแนะนำเลยนะคะ รีบเก็บสะสมได้เลย อนาคตอาจจะสดใสแน่นอนนะคะ เพราะว่า เหรียญ
โอ้โหค่อยๆนั่งหน่อย
อ่ามีความสวยงาม
กระเทือนทำวิดีโออ่ะ
แล้วก็เป็นเหรียญที่ ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ด้วยนะคะ เป็น เป็นเหรียญ เป็นเลขสวยนะคะ เลขสี่สองตัวนะคะ เหรียญนี้น้ำหนักก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามน่าสะสม พี่จอยแนะนำนะคะ แนะนำเพื่อนๆที่ชอบสะสม ก็ลองเก็บสะสมกันนะคะ วันที่ประกาศใช้นะคะ เหรียญนี้ก็หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พี่จอยก็เก็บไว้ หลายเหรียญนะคะ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานก็มีราคาซื้อขายกันถึงร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบบาทเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งาน ก็อยู่ที่ เราสองคนตกลงกันนะคะ จะซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะห้าสิบบาทขึ้นไปถึงแปดสิบบาทนะคะ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งาน ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา เพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ พี่จอยขอบอกนะคะว่าช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ มาบอกกล่าวมาบอกเพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่ชอบน่าสะสมเหรียญไหนมีราคาเหรียญไหนที่หายาก อย่าลืมนะคะ การเก็บคือการออมนะคะ วันนี้ดูข่าวมาก็มีคนเก็บเหรียญ สามารถที่จะไปซื้อ ไอโฟน ได้เลยนะคะ เขาก็ขยันเก็บ หอมออมริบมานะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ